คำเตือนรายการนี้เป็นรายการที่ไร้สาระไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป หากจะดูแล้วก็ต้องใช้วิหมาแดกยาในการรับชม อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาฆ่าคนกันนะเพราะว่าตอนนี้มีลูกสะใภ้ตาย เนื่องด้วยมีคนกด Subscribe ทั้งหมด 60 Subscribe เพราะฉะนั้นจึงต้องแทงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
แหวะตาย
คุณถูกจับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคือผม คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไร สิ่งที่คุณพูดจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล ไหนๆก็60ซับแล้วนะ
ต้องฉลอง เพียงคุณซื้อเหล้าในวันนี้เราแถมฟรี ทางลัดไปนรก ใครมีอะไรเม้นถามใต้คลิปได้เลยนะ
ถึง 90 ซับแล้วผมจะแจกเดือนละ 90 ทูเพราะว่าตอนนี้ยังแจก 50 ทูอยู่
ต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาโดยตลอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเกมเมอร์เสมอมา ท่านพลเอกประยุทธ์ครับคำต้องห้ามรู้ตัวเลยว่าทำอะไรลงไป ชิบหายแล้วลืมตัวไปปิดกล้องปิดกล้อง